หมายของกองทัพบกนี่นะคะก็คือการทำให้กัมพูชาสิ้นสภาพความสามารถทางทหารไปอีกนานดังนั้นค่ะคุณผู้ชมศึกไทยเขมรในรอบนี้เนี่ยหลังจากนี้สถานการณ์จะยังไงก่อนที่จะคุยเรื่องการเจรจากัมพูชาต้องหมอบก่อนเดี๋ยวเราติดตามกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยตอนนี้อาจารย์สุภาพพร้อมอยู่แล้วอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งสวัสดีครับคุณคิงและท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้เพลงชาติไทยธงชาติไทย ได้ฟังแล้วก็ขนลุกไม่ว่าจะได้ฟังในสนามซีเกม หรือได้ฟังจากทหารที่ชายแดน มาจนถึงใกล้ๆเที่ยงวันนี้ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา มีอะไรที่เป็นไฮไลท์สำคัญสำคัญ ที่จะนำมาขีดเส้นใต้เพิ่มเติม จากที่เป็นช่วงข่าวมาแล้วเมื่อสักครู่ เอาเรื่องสำคัญก่อนเลยครับ หนึ่ง การปฏิบัติการของฝ่ายไทย ที่บอกว่าไทยจัดหนัก รถถังถล่มกัมพูชา ถล่มคลังแสงถล่มคาสิโนหายวับยับเยิน ถล่มได้ยิงได้ครับ เพราะคาสิโนที่ว่านั้นเนี่ย มันเป็นพื้นที่ปฏิบัติการทางทหาร เป็นแหล่งซุกซ่อนอาวุธ และซุกซ่อนกำลังพลของทหารกัมพูชา อันนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ เราจะไปถล่มอาคารไหนตรงไหนก็ได้อย่างนั้นไม่ได้ครับ แต่ว่ามันต้องเข้าเกณฑ์ก็คือว่า เป็นพื้นที่เป็นอาคารที่เป็นปฏิบัติการทหาร เป็นแหล่งซุกซ่อนอาวุธกำลังพล ถ้าเข้าข่ายนี้ได้เลย และตรงจุดนี้ ทหารกัมพูชาก็เสียชีวิตไป2 คน เป็นนายพล2 คน เป็นนายพัน2 คน ฉะนั้น หมายความว่า ถ้ากัมพูชา จะไปใช้ตึกไหนอาคารไหนบ่อนคาสิโนตรงไหน เป็นฐานปฏิบัติการทหาร เป็นแหล่งซุกซ่อนอาวุธ แหล่งซุกซ่อนกำลังพลเรามีสิทธิ์ ลุยไปถล่มได้ เรามีสิทธิ์ ที่จะอธิบายกับชาวโลกได้ อย่างเช่นที่ เราไปถล่มเมื่อวาน เราอธิบายได้เลยครับ ว่าฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธหนัก BM-21 ใช้ปืนใหญ่ยิงเข้ามาฝั่งไทยก่อน แล้วก็ยิงอย่างต่อเนื่องด้วย ทีนี้ มาถึงที่ปราสาทตาควาย ก็มีความสำคัญ ซึ่งฝ่ายกัมพูชา ก็ละเมิดอนุสัญญากรุงเฮกว่าด้วยความคุ้มครองทรัพย์สินทางวัฒนธรรม ทรัพย์สินทางวัฒนธรรม คือมันยึดเอาปราสาทตาควายเป็นฐานปฏิบัติการทางทหาร เอาทหารไปซุกไว้อยู่ที่นั่น แล้วคอยยิงตอบโต้ ฝั่งเรามาอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นเมื่อวานนี้ได้เรื่องเลยครับ ทหารไทยเปิดปฏิบัติการยิงฐานปฏิบัติการทหารกัมพูชา แล้วก็ยึดปราสาทซึ่งมันยึดปราสาทตาควายอยู่ ก็เรียบร้อยครับ ภาพที่ท่านเห็น ปราสาทตาควายถูกถล่ม พังทลาย ยับเยินไปมาก ซึ่งประเด็นนี้ในข่าวเมื่อสักครู่ อธิบดีกรมศิลปากร คุณพนมบุตรจันทรโชติ ท่านบอกว่า ถ้าเรายึดคืนมาได้เมื่อไหร่ ก็จะบูรณะซ่อมแซมได้ ไม่มีปัญหา ไม่ต้องไปคิดมากว่ามันจะสูญเสียความศักดิ์สิทธิ์ สูญเสียความเป็นที่พึ่ง เพราะถ้าเราไม่ถล่มมันแบบนี้ ไม่มีทางเลยครับ เราก็ถูกมันถล่มโดยใช้ปราสาทพวกนี้ เป็นที่กำบัง แล้วยังมีปราสาทอื่นที่จะต้องลุยไปยึดอีก หลายปราสาทเลยครับ ผมบอกว่า เรื่องนี้เราอธิบายกับชาวโลกได้ ว่าไทยเราต้องป้องกันตัว เราไม่ใช่ฝ่ายลุกลานนะ ทุกปฏิบัติการของกองทัพไทย มีเป้าหมายเพื่อปกป้องความมั่นคงของประเทศ และความปลอดภัยของประชาชนเท่านั้น นั่นเรื่องของการใช้กำลังทหารลุย ถล่มเพื่อปกป้องความปลอดภัยความมั่นคง เน้นย้ำว่า เพื่อปกป้องนะ ไม่ใช่เป็นการลุกราน ส่วนหมวดของการยึดคืน ก็เดินหน้าอย่างเข้มข้นยึดคืนอะไรครับ หัวข่าวที่ได้เห็นคือยึดคืนบ้านหนองจาน ปักธงไทยทบลุยอีก4ที่หมาย นาวาเอกธรรมนูญวรรณา <coughs> ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เปิดปฏิบัติการทวงคืนพื้นที่ บริเวณบ้านสามหลัง บ้านสามหลังเนี่ยอยู่ในพื้นที่บ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราด ตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ถูกฝ่ายกัมพูชาลุกล้ำอธิปไตยมาอย่างนาน นานแค่ไหนครับ40 ปี ทีนี้หลังจากตรวจพบว่ากัมพูชาเสริมกำลังอาวุธ พร้อมเปิดฉากยิงใส่ฝ่ายไทยก่อน ทำให้มีเสียงปืนใหญ่ดังสนั่น หวั่นไหวต่อเนื่อง เป็นระยะเวลาจนถึง 7 โมงเช้าจากตี 4กว่าจนถึง 7 โมงเช้าเมื่อวาน ที่น่าสนใจคือ ตรงนี้เนี่ยเราถูกยึดมานานยาว 20-40 ปี มันก็จะต้องใช้จังหวะนี้แหละลุยเข้าไปยึดคืนมาให้ได้ ภาษาคนรุ่นใหม่ก็คือว่า ต้องยึดมาให้ได้ในรุ่นเรา ให้มันจบในรุ่นเรา ภาษาชาวบ้านก็บอกว่าเอาเถอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วลุยเสียให้จบ ลุยเสียให้สุดซอย ไม่ต้องให้ลูกหลานเราต้องอยู่กับบรรยากาศหวาดระแวง หวาดผวาเหมือนที่อยู่กันมา นี่ ส่วนท่าทีของรัฐบาลก็ถามซ้ำอีก เพราะมีข่าวว่า นายก จะเบรกจะสั่งหยุดยิง วันนี้ก็มีหัวข่าวชัดเจนนายกยันไม่มีคำสั่งให้ทหารหยุดยิง นายกบอกว่าตอนนี้มันหยุดไม่ได้แล้ว ให้คำมั่นสัญญากับกองทัพไว้แล้ว ว่าให้กองทัพดำเนินการตามแผนการตามที่คิดกันไว้อย่างเต็มที่ รัฐบาลให้การสนับสนุนทุกรูปแบบ อันนี้แปลว่า ลุย ลุยจนกว่าจะหมอบ แล้วเมื่อหมอบแล้วเนี่ยถ้าจะขอเจรจายุติศึก ฝ่ายทางเขากัมพูชา ก็ต้องตามเงื่อนไขของไทย ไม่ใช่ว่ารบไปรบไปแล้วหยุดรบ เพื่อเจรจากันอีกทีหนึ่ง เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็เข้าสู่อีรอบเดิมครับ คือมันเบี้ยวอีกรอบกัดเราอีก มีความแสดงความคิดความเห็นมาเยอะก็ถูกต้องครับ ที่บอกไม่มีสงครามใดที่ยุติได้โดยไม่มีการเจรจา การรบการทำสงครามเพื่อเข้าไปยึดประเทศ มันไม่มีแล้วใช่ ต้องจบด้วยการเจรจาสำคัญว่า ทำอย่างไรที่การเจรจาจะทำให้จบได้จริงๆทำอย่างไรให้อยู่กันอย่างสงบได้จริงๆก็อย่างเดียวก็ต้องลุยให้หมอบ หมอบเพื่อให้ยอมทำตามที่เรากำหนด ถ้าไม่ใช่เงื่อนไขนี้ ไม่เจรจา ส่วนเราจะเจรจากันอย่างไงเงื่อนไขยังไงค่อยว่ากัน ตอนไหนเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน ประธานาธิบดีทรัมป์ นายกอันวา จะสร้างภาพว่าเป็นตัวกลางเป็นผู้ไกล่เกลี่ย ให้เขาว่ากันไป UN จะว่ายังไงก็ให้ว่ากันไป แต่ทางเรา นี่มีหัวข่าวสีหศักดิ์สวน UN ไม่อ่อนข้อ ไม่เจรจากับกัมพูชา นี่ มาจากท่านสีหศักดิ์ ส่วนความเข้าใจของชาวโลก ตอนนี้ เขาเข้าใจเราเยอะละ ท่านรัฐมนตรีศรีศักดิ์บอกว่า ผมคิดว่าที่เราชี้แจงมาเราก็มาถูกทาง เพราะเหตุการณ์นี้ ต้องให้ประชาคมโลกเข้าใจ เพราะบางครั้ง สิ่งที่เขาต้องการสร้างสถานการณ์สร้างภาพว่าเป็นฝ่ายผู้ถูกรุกรานเป็นเหยื่อ จากประเทศเพื่อนบ้านที่ใหญ่กว่าความจริงไม่ใช่ เพราะประเทศเล็กๆก็สามารถยั่วยุลุกรานจากเหตุการณ์ต่างๆเพื่อประโยชน์ของเขาได้ ฉะนั้น มาถึงเที่ยงวันนี้ สรุปคือ ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายทหารลุยไป ลุยให้หมอบ หมอบแล้วจะมาขอเจรจาค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ฝ่ายกระทรวงต่างประเทศมีหน้าที่ทำความเข้าใจกับชาวโลกคู่ขนานกันไป คนไทยเราก็ต้องคอยติดตามข่าวเป็นระยะระยะ ติดตามจากไทยรัฐนี่แหละ เพราะว่า เรามีคนข่าวเรามีรายงานพิเศษ เรามีความพร้อมที่จะรายงานทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ